ก็ภายหลังจากการที่อิสราเอลโจมตีที่ทำการกระทรวงกลาโหมหลักของกองทัพซีเรีย จนมีภาพเป็นไวรัลดังไปอย่างทั่วโลกโดยมีนักข่าวยืนรายงานพร้อมกับเห็นระเบิดลงกลางเมือง แล้วก็กลายเป็นความวุ่นวายให้เราได้เห็นถึงการโจมตีของอิสราเอลอันดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขานั้นเปิดฉากถล่มอิหร่านแบบที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันเลย ได้เปิดฉากโจมตีซีเรีย แบบที่ไม่เคยคาดคิดเหมือนกันไม่ก่อนหน้านี้ จะเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้นำคนใหม่ของซีเรียนั้นค่อนข้างจะประนีประนอมกับอิสราเอลอย่างมากๆ แต่ก็ไม่พ้น ความไม่ไว้วางใจของอิสราเอลพวกเขาก็เลยทิ้งระเบิดลงใจกลางประเทศซีเรียอย่างรุนแรง และเป็นลูกใหญ่ซะด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะ นี่เป็นการโจมตีครั้งแรกต่อซีเรีย โดยเป็นการเตือนว่าอย่าเข้ามาใกล้อิสราเอลอีกในการทำสงครามกับชาวดรูซนะครับผม ทุกคนตอนแรกวิดีโอที่มีการเผยแพร่ออกมานะนึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมแต่ทำไปทำมารูปภาพนี้ จะบอกให้ทุกคนเห็นเลยว่ามันไม่ได้แค่ไม่เป็นอะไรนะ แต่มันเป็นแบบไม่สามารถที่จะกลับไปใช้งานได้อีกเลยนะ ใช้คำว่าพังพินาศราบเป็นหน้ากองแบบนี้เลยก็แล้วกัน และการประเมินของสื่อซีเรียระบุว่าตัวโครงสร้างของที่ทำการกระทรวงกลาโหมซีเรียเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรเลยตึกทุกห้องทุกชั้น ไม่สามารถใช้งานได้เลย แม้กระทั่งห้องบังเกอร์ใกล้กับจัตุรัสที่มีชื่อว่าอัลมายาตก็ได้รับความเสียหายทั้งหมด และผลจากการโจมตีในครั้งนี้มาทำให้ผู้คนเสียชีวิตนะ อย่างน้อยๆสามราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บไปมากถึงกว่า สามสิบสี่ ราย ในขณะที่แหล่งข่าวความมั่นคงของซีเรีย ระบุว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มสูงไปที่ตัวเลข ห้า รายกันเลยทีเดียว เลยทำให้เชื่อว่าการจะกลับมาใช้ตึกกระทรวงกลาโหมของซีเรียนั้นเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว คือมันเป็นงานใหญ่มาก แล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ของกำลังชาวดรูซนับแต่วินาทีที่อิสราเอลประกาศสนับสนุนพวกเขา ก็ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลยนะครับผมกองกำลังของชาวดรูซกลับมาได้เปรียบกองกำลังซีเรียอีกครั้งหนึ่งในการยึดครองพื้นที่ที่พวกเขาเกิดการพิพาทกันอยู่ และก็ถือว่าเป็นสงครามที่ส่วนตัวผมบอกทุกคนไม่ได้เลยนะว่าการสู้รบครั้งนี้ของชาวดรูซนั้นค่อนข้างที่จะอำมหิตและเลือดเย็นพอสมควร สงครามในพม่าว่าโหดแล้วแต่สงครามกองกำลังนี้เนี่ยยิ่งโหดมากกว่านะครับผมเพราะจากข่าวที่มีการเผยแพร่รวมถึงรูปภาพผ่านทางโซเชียลเนี่ยผมเอาขึ้นให้ทุกคนเนี่ยดูไม่ได้หรอกนะ ขอเล่าให้ฟังแล้วกันว่าพวกเขาได้นำศพของกองกำลังทหารซีเรียเนี่ยกองกำลังใหม่นะครับผมที่ถูกสังหารมาวางไว้บนหน้ารถ และขับแห่ประจานรอบเมือง รวมถึงมีการนำศพไปห้อยประจานตามจุดเมืองต่างๆที่พวกเขากำลังทำสงครามกันอยู่ด้วย เพื่อเป็นการประกาศชัยชนะนะ ซึ่งกองกำลังนี้เนี่ยถือว่ามีความโหดร้ายพอสมควรเลยทางนี้ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะ ที่กองกำลังนี้เนี่ยแหละนะครับผมมีการสั่งให้กองกำลังฝ่ายต่อต้านพวกเขากระโดดลงจากตึก ใครที่ไม่กระโดดลงจากตึกเนี่ยก็จะถูกปืนยิงบนนั้นเลย ก็คือมีสองทางเลือก แต่มาบรรจบอยู่ในที่เดียวกันนั่นก็คือความตาย เลยทำให้ความรุนแรงนี่เองนะ แม้ทางรัฐบาลจะสั่งให้กองทัพซีเรียหยุดโจมตีชาวดรูซ แต่ปรากฏว่าชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในซีเรีย ที่ก็ไม่ได้มีความเป็นเอกภาพมากอยู่แล้วนัก สำหรับประเทศแห่งนี้ถึงขั้นมีข่าวลือที่ว่ามีชนเผ่าที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งตุรกีรวมถึงอิหร่านได้เข้ามาต่อสู้กับชาวดรูซด้วย แต่ยังไงซะภาพรวมของข่าวยังมองไปที่ชนเผ่าต่างๆที่ไม่ชอบใจในการกระทำของชาวดรูซซะมากกว่านะ ด้วยความโหดร้ายในการทำสงครามของพวกเขาเอง แม้เราจะเห็นว่าณขณะนี้รัฐบาลซีเรียด้วยการนำของอาเมดอัลซาร่าพยายามหาทางเซ็นสัญญาสงบศึกเพื่อหวังหยุดการโจมตีจากอิสราเอล รวมถึงมีการพูดคุยกับสหรัฐเพื่อช่วยให้มีการเจรจากับอิสราเอลด้วย ซึ่งก่อนหน้าที่อิสราเอลจะมีการสนับสนุนชาวดรูซนะครับผม อิสราเอลออกมาประกาศว่าพวกเขานั้นจะให้คำมั่นในการปกป้องชนกลุ่มน้อยอย่างชาวดรูซโดยให้พื้นที่ของเมืองซูเวดาเมืองทางตอนใต้ของประเทศซีเรียติดกับประเทศจอร์แดน และถือเป็นเมืองใหญ่อันดับต้นๆของซีเรียเป็นพื้นที่ปลอดภัยและปลอดจากกองกำลังทหารซีเรีย รวมถึงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆด้วย สงวนไว้ให้แต่กองกำลังชาวดรูซเท่านั้น ซึ่งในอดีตเนี่ยที่นี่นับตั้งแต่เจอสงครามกับกลุ่มไอซิสมานานกว่าสิบปีเมืองซูเวดาถือว่าเป็นเมืองที่มีความมั่นคงทางด้านการเมืองอย่างสูงมากๆ และได้รับความก่อกวนน้อย ด้วยเพราะปัจจัยแรกติดกับชายแดนของจอร์แดน และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยก็มีกองกำลังเป็นของตัวเองอย่างชาวดรูซนี่แหละนะครับผมเลยทำให้ที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นเอกภาพและแข็งแกร่งไม่ใช่น้อยแม้ในอดีตจะถูกกองกำลังไอซิสปราบปรามอย่างหนักก็ตาม และเมื่อภายหลังอิสราเอลทิ้งบอมระเบิดลงที่กระทรวงกลาโหมของซีเรีย ทางรัฐบาลซีเรียก็ได้ออกมายอมอิสราเอลโดยง่ายนะ โดยผู้นำของซีเรียอาเมดอัลซาร่าออกมาประกาศตอบรับกับอิสราเอลว่าพวกเขานั้นจะส่งกองกำลังความมั่นคงของซีเรียเข้าไปควบคุมในชายแดนและดำเนินมาตรการการหยุดยิงโดยสมบูรณ์และให้คำมั่นต่อชาวดรูซและอิสราเอลว่าพวกเขาจะเปิดฉากยิงเฉพาะในกรณีที่ถูกโจมตีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มหรือกองกำลังไหนก็ตามและจะมีการส่งกองกำลังตำรวจไปประจำการยังพื้นที่ของเมืองเพื่อควบคุมพฤติกรรมของทหารและจับกุมผู้ฝ่าฝืนมาตรการรักษาความปลอดภัยทุกคนมาลงโทษด้วยโดยสำนักข่าวของซีเรียซานา รายงานว่าณขณะนี้กองกำลังของรัฐบาลซีเรียได้เดินทางมายังเมืองซูเวดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อภารกิจรักษาสันติภาพและได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นยุติการสู้รบหลังจากเหตุนองเลือดระหว่างชาวดรูซและเบดูอินมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์เต็มซึ่งกลุ่มสิทธิมนุษยชนในซีเรียระบุว่าจากสงครามที่เกิดขึ้นบริเวณรอบเมืองซูเวดามาทำให้ผู้คนนะคะผมประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ รายเสียชีวิตไปแล้วนะและจากการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดภายหลังจากการโจมตีของอิสราเอลไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ยี่สิบ กรกฎาคมก็ประมาณวันอาทิตย์กระทรวงมหาดไทยของซีเรียระบุว่าณขณะนี้การปะทะกันของทั้งสองฝ่ายได้ถูกระงับการต่อสู้ลงทั้งหมดแล้วและนักรบของชาวเผ่าเบดูอินก็ถูกกวาดล้างไปด้วยหลังจากกองกำลังซีเรียได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์และรัฐบาลได้ประกาศให้พื้นที่รอบเมืองซูเวดาเป็นพื้นที่หลักอาศัยของชาวดรูซแต่ทางนี้ด้วยความไม่เชื่อใจสำนักข่าวท้องถิ่นของซีเรียระบุว่าขบวนรถช่วยเหลือที่ถูกส่งมายังเมืองซูเวดานักรบของชาวดรูซนั้นปฏิเสธการเข้ามาในเขตพื้นที่ตัวเมืองนะครับผมอนุญาตได้เพียงแค่ หน่วยช่วยเหลือที่มาจากสภากาชาดของซีเรียเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าเมือง ส่วนด้านฝากฝั่งของอิสราเอล นอกจากจะมีการเปิดการโจมตีแล้วเนี่ย ก็มีการรายงานด้วยว่าในช่วงของวันอาทิตย์ไม่กี่ชั่วโมงหลังการสงบศึกอิสราเอลได้ส่งความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์อย่างด่วนที่สุดนะ ไปยังเมืองซูเวดาโดยมีการประสานงานกับหน่วยงานรักษาความปลอดภัยของทั้งสหรัฐและกองกำลังซีเรีย แต่เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการตอบรับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูหรือกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลนะครับผม ซึ่งจากการช่วยเหลืออิสราเอลในรอบนี้ จะใช้คำว่าเป็นการประกาศบทบาทผู้สนับสนุนในการสนับสนุนสงครามตัวแทนกลุ่มที่สองหรือไม่ อันนี้เนี่ยไม่อยากจะให้ดูเป็นเรื่องหลักนะ แต่อยากจะให้ดูเป็นเรื่องรองซะมากกว่า เพราะกองกำลังนักรบชาวดรูซเนี่ยไม่ได้มีศักยภาพในการต่อสู้อะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่มีรายงานกันว่าเชื้อสายชาวดรูซในประเทศซีเรียเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเชื้อสายชาวดรูซในอิสราเอล โดยเฉพาะในพื้นที่เขตราบสูงโกลานชาวดรูซถือเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีสถานะเป็นพลเมืองเต็มรูปแบบของอิสราเอลเลยนะ ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกอย่างและมีการรายงานด้วยว่าชาวดรูซบางคนเนี่ยทำหน้าที่รับราชการระดับสูงในกองทัพอิสราเอลอีกด้วย และมีบทบาทสำคัญในหน่วยงานความมั่นคงหลักของอิสราเอลทำให้เชื่อว่าด้วยการต่อสู้รบอันหนักหน่วงและความโหดร้ายระหว่างชาวดรูซและเบดูอินที่ผ่านมา จะมีคนวงในรัฐบาลอิสราเอลเรียกร้องให้ทางกองทัพอิสราเอลนี่แหละนะ ช่วยเหลือและหาทางป้องกันชาวดรูซในประเทศซีเรียด้วย โดยอ้างเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมขึ้นมา ด้วยการแสดงจุดยืนของอิสราเอลนั้นจะไม่ยอมให้มีการสังหารชาวดรูซได้บริเวณใกล้พรมแดน และแสดงพร้อมใช้กำลังหากจำเป็น และหากมองในแง่ของจุดยุทธศาสตร์ก็ต้องยอมรับว่าชาวดรูซก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศอิสราเอลด้วยเช่นกัน เพราะตามแผนที่ภายหลังจากอิสราเอลยึดครองพื้นที่ราบสูงโกลานจากประเทศซีเรีย ในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หากเกิดความไม่สงบขึ้นระหว่างกองทัพซีเรียและอิสราเอล ชาวดรูซนี่แหละนะครับผมที่เป็นประชากรหลักในพื้นที่ราบสูงโกลาน ก็ถือว่าเป็นป้อมปราการในการป้องกันภัยคุกคามและเหตุความไม่สงบในประเทศอิสราเอลด้วย และก่อนหน้านี้การช่วยเหลือในลักษณะนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วแหละนะ แต่จะเป็นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมซะมากกว่า โดยมีการรายงานอิสราเอลเคยอนุญาตให้ชาวดรูซจากซีเรีย เข้ามารักษาพยาบาลในประเทศอิสราเอลได้ด้วย แถมยังมีข่าววงในด้วยว่าชาวดรูซนะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยงานของอิสราเอลทางด้านข่าวกรอง ในการป้องกันจากการก่อการร้ายของซีเรีย กลุ่มฮิสบอลเลาะห์และก็กลุ่มไอซิสในอดีตนะครับผม